ลูกนี้เข้าวงมา อาร์ตพิจิตรครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาครับโอ้โห ข้อกำลังมาครับเอาครับมาดูในไม้ต่อไปครับ ไม้เมื่อกี้นี้อัสสัมชัญได้แต้มครับกี่คะแนนครับ โอ้ได้แต้มต่อแต้มหนึ่งครับ ทางด้านของอาร์ตพิจิตรครับ เมื่อกี้ ได้2คะแนนครับสกอร์เริ่มเป็น2-1ครับ พี่เจมแม่กองลูกนี้ยกขึ้นมาครับยังไม่ถึงครับ คุมโซนห่างๆครับ ทางด้านอาร์ตพิจิตรครับจะส่งทางด้านของ แฟรงค์ขึ้นมาวางตรงไหนครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้สวยเลยครับลูกนี้ครับห่างเป้าไม่ถึงคืบครับ ลูกนี้พี่เอกทอเข้าวงมาครับ จะตีสวนเลยครับตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาหรือเปล่าครับ โอ้โหตีโดนครับแต่เต็มใบครับดูครับ slow motion ครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับใส่เต็มใบครับ ตีเปลี่ยนไปครับเก็บ1แต้มในสนามไปครับ ทางด้านอาร์ตพิจิตรครับจะขึ้นมาคุมโซนมาอีก1ใบครับ แฟงจะวางไว้ตรงไหนครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ คุมโซนได้สวยครับ ลมก็แรงครับทุกคนแดดก็ร้อนครับ เอาครับลูกนี้พี่เอกจะตีอีก1ใบครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับ ไม่ติดครับเกือบติดเฉยๆครับ รู้ครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ จะขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับขึ้นเปลี่ยนก็ตีครับลูกห่างคุมโซนห่างแค่ไหนก็จะไล่ทุกใบครับ เปิดเกมบูแบบนี้ครับสนุกแน่นอนครับ ท้าชนตั้งแต่ไม้แรกเลยครับ ขึ้นมาเปลี่ยนอีก1ใบครับ
มุมนู้นเลย
นี่ครับทุกคนขออนุญาตปิดสปอนเซอร์ชั่วคราวครับ เพื่อจะได้เห็นอรรถรสในสนามได้มุมที่สวยๆครับ ลูกนี้พี่เจมแม่กองครับจะวางโซนตรงไหนครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ แล้วขึ้นมาเปลี่ยนด้วยครับใบนี้ครับ ทางด้านอาร์ตพิจิตรครับน่าจะส่งแฟ้มเข้ามาตีเลยครับ ตีโดนรับ1ครับตีติดรับ2ครับ คู่นี้นี่ต่างคนต่างแม่นครับ ลูกนี้ อาร์ตพิจิตรส่งทางด้านแฟ้มเข้าวงมา ยกขึ้นมาใบนี้แล้วใส่คาครับรับ2ครับดูครับ slow motion ครับ ให้เห็นกันชัดๆครับ ตียัดแบบฝุ่นตลบนี่ครับทุกคน พี่เจมส์จะวางโซนอีกหนึ่งลูกครับยกขึ้นมาใบนี้ครับเปลี่ยนหรือเปล่าครับ มุมนี้นี่ก้ำกึ่งครับ เหมือนจะยังไม่เปลี่ยนหรือเปล่าครับ นี่ครับยังไม่เปลี่ยนครับพี่เอกจะต้องขึ้นมาวางแล้วครับ ลูกนี้พี่เอกเข้าวงมา จะวางโซนกันอยู่ตรงไหนครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ เปลี่ยนหรือเปล่าครับน่าจะยังไม่เปลี่ยนครับทางด้านอาร์ตพิจิตรน่าจะได้อยู่1แต้มแล้วครับตอนนี้แต่ลูก ที่พี่เอกขึ้นมานี่วางโซนไว้ได้ดีครับ คุมโซนด้านล่างครับแต่แฟ้มก็ไม่สนใจครับ จะไล่2ใบครับ ตี2รับ2ติดหมดรับ4ครับเอาครับ ลูกนี้เข้าวงมา อาร์ตพิจิตรครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาครับโอ้โห ข้อกำลังมาครับแดดล่มลมตกแต่กำลังกลับมาครับดูครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาครับ เอาครับจะตีอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้นี่ถ้าติดอีกนี่4คะแนนครับ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกโอ้โห ลายมันต่ำครับ น่าจะได้แค่หนึ่งหรือเปล่าครับ วัดหรือเปล่าครับน่าจะแต้มเดียวนะทุกคน ถ้ามองจากมุมนี้ครับ ดูครับ ได้หรือเปล่าครับ
มีไหมฮะในหน้าที่5มีไหมครับ ตีสองนะครับตีสอง
ได้แค่1แต้มครับสกอร์เลื่อนเป็น2-2ครับ